อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาติดตามรายการ Hello SET Zooom in กันนะฮะทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้า 9:15 น.นะครับก็มาพบกันวันไหนตลาดหุ้นไทยเปิดท่านก็เปิด SET Zoom in นะครับมาดูรายการสดมาอัปเดตความเคลื่อนไหวปัจจัยข่าวสารแวดล้อมตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมกันก่อนที่เราจะเริ่มเปิดตลาดหุ้นไทยช่วง 10 โมงนะฮะ เมื่อคืนนี้ อย่างที่ทุกคนรอคอยก็คือเรื่องการประชุมของ Fed นะครับ ดอกเบี้ยไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นไปตามความคาดหมายก็คือปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมา 0.25% แต่สิ่งที่คนตามกันมากกว่านั้นก็คือ มุมมองของ Fed ที่มีต่อดอกเบี้ยในอนาคตมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นณตรงนี้เนี่ยทาง Fed ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนว่าทิศทางการลดดอกเบี้ยจะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับปรากฏว่า ปีนี้เราอาจจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยรวมกับครั้งเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน ตอนแรกตลาดเนี่ยมองว่าปีนี้อาจจะลดสัก2ครั้งนะครับแล้วก็ไปลดต่อปีหน้าตอนนี้ทาง Fed นะครับพูดค่อนข้างชัดว่าลดรอบนี้แล้วช่วงที่เหลือของปีอาจจะลดอีก2รอบนะครับแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวไปว่ากันใหม่นะครับปีหน้าอาจจะลดอีกรอบหนึ่งนะครับโดยรวมๆอาจจะลด4ครั้งนะครับในช่วง ปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้า ก็อาจจะน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์โดยรวมไปสักหน่อยนะครับแต่ถ้านับเฉพาะปีนี้เนี่ย ตลาดก็มองเป็นไปตามความคาดหมายหรือว่าอาจจะเร็วกว่าที่ตลาดคาดนิดหน่อยซะด้วยซ้ำนะครับเรื่องนี้ก็พอจะเป็นปัจจัยบวกกับบรรยากาศการลงทุนได้อยู่บ้างนะครับถ้าไปดูฟิวเจอร์สอเมริกาเช้านี้ก็ปรับตัวขึ้นด้วยแต่ไปดูตัวเลขตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับทางฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นมา 0.57% นะครับ S&P 500 กับ NASDAQ ติดลบไปนะครับแต่ เรื่องของดอกเบี้ย Fed เนี่ยมันออกมานะครับหลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นตลาดที่จะตอบรับได้จริงๆคือตัวเลขฟิวเจอร์สของหุ้นอเมริกาในช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันมากกว่านะครับ S&P 500 เนี่ยลงไป 0.1% NASDAQ ลงไป 0.33% นะครับส่วนยุโรปนะฮะเมื่อวานนี้เยอรมันบวก 0.13% อังกฤษบวก 0.14% แล้วก็ทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับติดลบมา 0.4% ครับเช้าวันนี้ถ้าไปดูเอเชียครับหลายตลาดค่อนข้างดีนะครับญี่ปุ่นเองนี่เป็นหนึ่งในตลาดที่ ขึ้นต่อเนื่องสดใสต่อเนื่องตอนนี้ก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับเช้าวันนี้ 45,300 จุดเข้าไปแล้วนะครับบวกมาเกือบๆ500 จุดเลยนะครับสำหรับนิกเกอิ225 เช้าวันนี้ขึ้นมา 1.06% แล้วนะครับจีนเองก็ค่อนข้างดูดีนะครับช่วงนี้เราจะเห็นแรงซื้อเข้ามาในตลาดหุ้นจีนต่อเนื่องเลยจริงๆฮ่องกงเนี่ยเห็นสัญญาณบวกค่อนข้างชัดกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ณตรงนี้เองเราก็เห็นตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ก็พยายามจะฟื้นตัวกลับมานะครับเซี่ยงไฮ้เองวันนี้บวกขึ้นมาได้ 0.51% ครับ นักลงทุนไทยหลายคนก็ยังติดดอยหุ้นจีนโดยเฉพาะจีน A share จีนเซี่ยงไฮ้เนี่ยยังติดดอยกันอยู่เยอะเนี่ยนะครับขณะที่นักลงทุนใน ไทยที่ไปลงทุนฮ่องกงอาจจะเริ่มหลุดดอยกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยขึ้นมา ช่วงก่อนหน้านี้ขึ้นมาเร็วกว่าตลาดทางฝั่ง เซี่ยงไฮ้เยอะเลย วันนี้เซี่ยงไฮ้อย่างที่บอกไปนะครับบวกขึ้นมาประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ฮั่งเส็งบวกขึ้นมา 0.33% นะครับเกาหลีใต้บวกทุกวันวันนี้บวกต่อด้วยนะครับบวกขึ้นมาอีก 0.73% อินโดบวก 0.17% ครับฟิลิปปินส์เช้าวันนี้ติดลบไปนิดหน่อย 0.22% ส่วนเวียดนาม ล่าสุดนะครับบวกอยู่ 0.32% นะครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามในดัชนี VN30 นะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นวันที่บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียเป็นไปได้ด้วยดีนะครับหลายตลาดก็ปรับตัวบวกกันขึ้นมาขณะที่บ้านเราเองเมื่อวานนี้นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับมาแตะ 1,311 แล้วก็ไหลลงไปเหลือ 1,304 แล้วก็ปิดที่ 1,306 จุดนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามกันต่อว่าตลาดหุ้นไทย จะเป็นไปในทิศทางไหนกันต่อไปนะครับ ส่วนปัจจัยข่าวสารถ้าไล่เรียงกันก็แน่นอนแหละครับคงเป็นเรื่องของดอกเบี้ย เป็นหลักนะครับว่า ทาง Fed เนี่ยเขามีมุมมองเกี่ยวกับดอกเบี้ยในอนาคตยังไงบ้างแล้วก็ตลาดตอบรับยังไงบ้าง ถ้าไปดูที่ฟิวเจอร์สหุ้นอเมริกาเช้าวันนี้ครับก็ปรับตัวบวกขึ้นมาจากการที่ Fed ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณว่าจะมีการลดดอกเบี้ยตามมาหลังจากนี้ด้วยอีก2ครั้งด้วยกันนะครับ ทางฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนอย่างที่บอกไปมี NASDAQ มี S&P 500 ที่ติดลบไปนิดหน่อยนะครับแต่ทางฝั่งของฟิวเจอร์สเช้าวันนี้เริ่มฟื้นตัวเริ่มกระเตื้องกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับ ภาพของดอกเบี้ย Fed จริงๆถ้านับเฉพาะการลดดอกเบี้ยรอบเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรตลาดอยู่แล้วเป็นไปตามความคาดหมายนะครับแต่ทางฝั่งของคุณพาวเวลเนี่ยมีการพูดถึง ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นเรื่องของตลาดแรงงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็บอกว่า แนวโน้มต่อจากนี้นะครับอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องอีกประมาณ 2-3 ครั้งในการประชุมรอบที่กำลังจะมาถึงนะครับตลาดก็มองเรื่องดังกล่าวเป็นไปในเชิงบวกนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดกังวลกับเรื่องของตัวเลขในตลาดแรงงานมากจนเกินไปคือถ้าหากว่า Fed ลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะ ส่งผลลบเพราะว่าคนกังวลกับเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับแต่ถ้ามันยังเป็นไปตามที่ตลาดคาดการอยู่เนี่ย คนก็ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐพยายามจะประคองตัวเป็น soft landing แบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันในหลายๆประเด็นนะฮะเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็มีเรื่องของจีนด้วยเมื่อวานนี้มีข่าวจีนนะครับออกมาประกาศว่าให้บริษัทภายในประเทศเนี่ย หยุดการซื้อชิปจาก NVIDIA บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย NVIDIA จะกระทบกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อวานนี้หุ้น NVIDIA ก็ลงสักประมาณ 2-3% นะฮะก็อาจจะเป็นผลจากเรื่องของรัฐบาลจีนแล้วครับที่ออกมาบอกว่าต่อจากนี้เดี๋ยวจีนจะพยายามผลิตชิปเองแล้วก็บอกให้บริษัทภายในประเทศนะครับอย่าไปซื้อชิปจาก NVIDIA นะฮะ กลับมาที่เรื่องของดอกเบี้ยอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูข่าวพาดหัวของทางฝั่ง CNBC บ้างนะครับทาง CNBC ก็บอกว่า Fed ลดดอกเบี้ยนะครับ 0.25% ตามความคาดหมายแล้วก็มองว่าในปีนี้นะครับจะมีการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีก2ครั้งตามมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้รายงานคุณผู้ชมไปนะครับ ส่วนปีหน้าฮะคุณผู้ชมอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ตลาด ผิดหวังสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าปีหน้าทาง dot plot เนี่ยของ Fed นะครับคาดการไว้ว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยแค่ประมาณ1ครั้งเท่านั้นเองนะครับจะเร่งลดปลายปีนี้นะครับส่วนปีหน้าอาจจะไม่ค่อยลดแล้ว นักลงทุนก็อาจจะผิดหวังบ้างจากประเด็นเรื่องของปีหน้านะครับแต่ไม่เป็นไรทุกคนยังโฟกัสว่าปีนี้ลดเร็วกว่าที่คาดอยู่ลด3รอบนะครับก็เลยยังพอจะมองเป็นปัจจัยบวกต่อเรื่องของการลงทุนได้แล้วก็ในอนาคตในปีหน้าเนี่ยสถานการณ์มันก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ dot plot หรือว่ามุมมองของคณะกรรมการ Fed ที่มีต่อดอกเบี้ยในอนาคตมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดในทุกๆรอบการประชุมเมื่อข้อมูลเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้มันก็มีประเด็นนิดหน่อยฮะ คือมีคุณสตีเฟน มีแรนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเมื่อก่อนนี้นะครับเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจของทางฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็เกิดเรื่องวุ่นวายที่คุณทรัมป์ไปปลดคณะกรรมการ Fed ท่านหนึ่งออกนะครับแล้วก็ตั้งคุณมิแรนเนี่ย เข้าไปเป็น คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินแทนนะครับ ซึ่งก็ เวลาต่างๆในการอนุมัตินะครับอนุมัติเสร็จทันใน1วันก่อนหน้าที่จะเริ่มต้นประชุม FOMC รอบนี้พอดีเลยเนี่ย แล้วก็มีข่าวมาว่าคุณมิแรนเนี่ยแหละครับเป็นคณะกรรมการ Fed คนเดียวในการประชุมรอบนี้ที่เสนอให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐลงมารวดเดียว 0.5% เลยนะครับในขณะที่ประธาน Fed ท่านอื่นเนี่ย มีความเห็นตรงกันหมดก็คือลด 0.25% ก็พอนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยจะเริ่มมี คนของฝั่งคุณทรัมป์นะครับที่มีแนวความคิดว่าอยากจะให้ลดดอกเบี้ยเร็วๆกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มปะปนเข้าไปในคณะกรรมการ Fed เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนก็เลยมองว่าต่อจากนี้อาจจะเห็น ความเป็นไปได้ในการลดดอกเบี้ยที่เร็วแรงมากยิ่งขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ก็แน่นอนละฮะณจนถึงตรงนี้เนี่ยมีคนที่เรียกว่าเป็นคนของคุณทรัมป์ก็ว่าได้เนี่ยเพียงแค่1คนคือคุณสตีเฟน มิแรนท่านเดียวนะครับแต่ถ้าในอนาคตมีเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยก็ไม่แน่แล้วเหมือนกันนะครับอาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยเยอะๆมากๆจากทางฝั่งของ Fed ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับอัปเดตให้อีกนิดนึงแล้วกันมีฝั่งของจีนด้วยจีนเนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยนะครับคงดอกเบี้ยไว้หลังจากที่ Fed ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่จีนยังตัดสินใจไม่ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของตนเองนะครับ ไปดูกันต่อฮะเดี๋ยวรายการช่วง 10 โมงของเรานะครับ SET Navigator ภาคเช้าเนี่ยเตรียมเนื้อหาไว้หลายประเด็นอยากจะ นำมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดู Highlight กันก่อนมีเรื่องอะไรบ้าง วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสถิติมาให้ดูครับ Fed ลดดอกเบี้ยแล้วตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปย้อนดูสถิติกันดีกว่านะครับเผื่อจะเป็นไอเดียการลงทุนของคุณผู้ชม แล้วก็ มีข้อเสนอนะครับต้องบอกว่ายังเป็นระดับของข้อเสนอเท่านั้นนะครับจากทางฝั่ง บุคลากรในตลาดทุนเนี่ยก็อยากจะเสนอไปยังฝั่ง รัฐบาลนะครับว่า ให้หามาตรการกระตุ้นหรือว่าจูงใจให้คนลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะการลงทุนระยะยาวมากสักหน่อยนะครับหนึ่งในข้อเสนอที่มีการพูดถึงกันก็คืออยากจะให้รัฐบาลยกเว้นการจัดเก็บเงิน ภาษีจากปันผลเนี่ยนะครับถ้าหากใครก็ตามถือหุ้นเกินกว่า 1 ปี ปันผลที่ได้มาเนี่ยปกติจะต้องหัก withholding tax หรือว่าภาษีหักหน้าที่จ่าย 10% ใช่ไหมครับก็คือบอกว่า ถ้าถือเกิน 1 ปีแล้วไม่ต้องเสียภาษีนี้ดีไหมนะครับก็เป็นข้อเสนอนะครับเดี๋ยวลองมาฟังกันนะครับส่วน Thai Market Insight วันนี้ก็คุยกันเช่นเคยนะครับเห็นผลประชุม Fed แล้วเนี่ยนักวิเคราะห์จะมองตลาดยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกัน Stock of the Day วันนี้คุยตัว LH นะครับ Land and House ไม่ได้คุยหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กันมานานแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นของหุ้น property หลายตัวนะครับแล้วก็ DR Zooom in วันนี้คุยตัว ASML 01 นะครับเป็นผู้ ผลิตชิปนะครับรายใหญ่ของโลกนะครับจริงๆเป็นผู้ผลิตเครื่องผลิตชิปนะครับเบอร์ อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันว่าบริษัทนี้น่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับบางท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการช่วง 10 โมงตรงนะครับช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ